Ngọt ngào hương thơm như tình yêu của đôi ta, khi nắng ban mai ôm đầy xua màn đêm giữa phong ba, bồng bềnh tựa vào làn mây, ôi từng giây đã trôi xa, suy tư dối bời anh ơi nhớ thương đầy vơi lòng chơi vơi. Từng ngày mặt trời lên cao, anh đợi em trước sân nhà, đôi mắt long lanh to tròn, ôi đôi bàn tay.
ดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Title Level Up ก็เหมือนเดิมแล้วครับ วันนี้ผมก็เลยแบบมาลองเล่นโทรศัพท์รุ่นใหม่นะ โทรศัพท์มือถือใหม่ผมนะ Oppo A95 นะ เห็นปุ่มใหญ่นะ อันนี้ผมเล่น skin Florentino นะอวกาศนะ ที่เขาเขียนว่าใช้งานได้นะ ผมไม่ได้ถาวรนะเนี่ย <laughs> มันใช้งานได้เฉยๆเลยทุกคน ผมเลยแบบอยากลองหยิบมาใช้บ้างนะ ของฟรีต้องหยิบมาเล่นมั่งอ่ะ วันนี้ผมมาเล่นในโทรศัพท์เครื่องใหม่นะ ใจเย็นเอาซูเปอร์แมนกูแจกแล้วบายบายซูปู ซุปกูไปแล้ว โอ้โอเมนว่าไงเพื่อน พูดไปสิครับจะรอเหี้ยเลยครับ ทำไมผมรู้สึกว่าผมได้โทรศัพท์ใหม่ผมรู้สึกว่าความเอ่อมันจะเพิ่มขึ้นนะ เอ๊ะ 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 เนี่ยผมลำเอ่อทุกคนเนี่ยเห็นไหม ความเอ่อของผมมันสุด epic เลยนะ แต่ว่าผมเล่นใน Oppo A95 นะ เดี๋ยวผมฝึกไปแป๊บนึง ผมฝึกก่อนนะ เดี๋ยวความคล่องของผมก็จะกลับมา ก็แบบ ความไม่เคยชินนะ
An ally has been defeated.
<laughs> ไม่ชินเลยเนี่ย
An ally has been defeated.
นี่เกมเราตามนะทุกคน ให้สองจึ๊ก เก็บแล้วน่ะ เอ้ามีคนไม่กลับบ้าน เอ้า ดักสิครับจะรออะไรอ่ะ เอ้า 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 ไม่กลับบ้านเลย เกินไป เกินไป เรียบร้อยครับเราเลี้ยว เฮ้ยเราเรียกกูยังไม่แตก เราเรียกกูยังลำต่อไป เราเรียกกูแตกกูว่าแล้วโอ้โหยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับน้องๆ ผมว่ามันไปเอามังกร เฮ้ยไม่เอาว่ะ เฮ้ย ว่ายังดีกว่านะทุกคน มันเยอะ มันดักพุ่มเยอะ เอามังกรดีกว่า อ้าวตายคู่เว้ย โอ้โหเอาเล่นกูเข้าสุดจัด ได้ตัวมาด้วยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันแหลกๆกันทุกคน บูทไป วิ่งไปช่วยสลิมก่อนนะ ดิดิซุปดันดิ ซุปดันดิโอ้ซุปดัน บิน ซุปมึงอย่าผลักไปเข้าป้อมสิ มึงจะ ซุปเอ้ย โอ้โห มังกรยังไม่มีใครเอาเลยนะล่าสุดอะ มีแต่ทีมเราที่เอาดักนะต้องเร็วกว่านี้ว่ะ อันนั้นคำพูดของไอ้ คิริโตะไม่ใช่เหรอไม่ใช่คิวพูดของโอเมนไม่ใช่เหรอ ผมรู้สึกว่าผมล้ำเอ๋อมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนเอาเมนก่อนพูดไป เฮ้ย เฮ้ยมาตกเบ้า อะอะไรอะอะไรเมื่อกี้ อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรอะ อะไรอะดึงมาทำไมถามแค่นี้ดึงมาทำไม ดึงมาให้มาฆ่าวะ ดึงมาปุ๊บกูฆ่าปั๊บเลย ตีบ้านไปสวย
Your team has destroyed a tower.
สวย ผมว่าผมคิดว่าผมเล่น skin เอนเกตอะ skin เอนเกตอะผมว่า ผมเล่นได้พิ้วกว่านะ เฮ้ย skin นี้รู้สึกว่ามันค่อยพิ้วอะ ไปถึงผมนะ <laughs> คนอื่นอาจจะพิ้วก็ได้เพราะว่า ความถนัดมันแบบมันไม่เหมือนกันไง คนอื่นอาจจะถนัดตรงนู้นคนอื่นอาจจะถนัด skin นี้ บางคนก็อาจจะไม่ถนัดเลย <laughs> ผมว่าเพื่อนเราแตก ว่าละ บินมาสิ ว่ามันมาเวทบับบูผมอะ ต้องรีบไป รีบไปนู่นเลย ผมมาไม่ทันจริงๆว่ะ
Tower has been destroyed.
Fairest lady, thy lips are like, whatever, I'll finish this later.
An enemy has been defeated.
โอ้ยคือเอา โอ้ย ทำไมกูขนาดนี้
Good to spend some time with lower folks.
อะไรวะใครเอามาที่แถวนี้จ้า น้องผมเองครับน้องผมเอง เดี๋ยวผมไปเล่นกับน้องต่อ จะได้มีคลิปเล่นกับน้อง EP ที่4นะทุกคนนะ ลืมบอกเลยอันนี้ผมเล่นในโหมดทั่วไปนะ
Has been defeated. An enemy has been defeated.
มันไม่กล้าเข้าทุกคนเนี่ย บินเสร็จยังโอเคบินเสร็จแล้วโอเคบินเสร็จแล้วโอเคบินเสร็จแล้วโอเคเลยบินเสร็จแล้วโอเคเลย มันบินไปแล้วครับทุกคน ดูเดือดมากครับทุกคน เหมือนว่าเกมเราตามแล้วแต่รู้สึกว่าเกมเราไม่ค่อยจะตามนะ แบบจะสูสีมากกว่านะ แล้วทีมเราน่าจะแตกเยอะไปหน่อย โอเมนถ้ามึงไม่ตายมึงก็เฮียแล้ว สวยตายสอง ตาม ตายสวย
An enemy has been defeated.
Your tower has been destroyed.
เอาดิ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 สโลอีกสโลอีกสโลอีกสวยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวยสวยสวย เอาขับป้อมได้เนี่ย สวย
Team has destroyed a tower.
ป้อมต่อไป
Dora, they haven't invented them yet.
โป้งเรียบร้อย102ป้อมเสร็จ เวทป่าต่อไป
An ally has
ถอย <laughs> เพื่อนกูตาย
Enemy double kill.
เวทหมดอะคลิปเลยก็เวทหมดอะ
Lips are like, whatever, I'll finish this later.
โอ้โหมา2ตัวเลย
Enemy ultimate.
ถอยเพื่อน thank you มาเพื่อนที่บูที่กู ขอบคุณ
It's good to spend some time with lower folks.
ไปเลนบนนะ หืม หืม หนีไหม ไปไหนแล้ววะ
Any ladies here that need saving?
Shut down. An ally has been defeated. Enemy double kill. Double kill.
โอ้โหไม่ทันจริงวะ
Triple kill.
เกือบจะได้คอร์สคิวแล้วไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
ไล่เยอะอะ เกือบจะได้คอร์สคิวแล้วเกือบจะได้คอร์สคิวแล้วทุกคน
Step first, thrust later.
ไปปะ AIS เฉพาะคนพิเศษสำหรับคนได้รับสิทธิ์พรีเมียม ว้าว อะไรของมันก็ไม่รู้ ว่าแล้วต้องอยู่นี่ น่าจะเป็นโอเมนมากกว่านะทุกคน ที่โอเมนน่าจะซ่อนและเอาอะไรน่าหาเจอ
They haven't invented them yet.
มันก็น่าจะคาดเดาสถานการณ์น่าจะไม่ผิดนะ มองยังไง
Fairest lady, thy lips are like,
ลำคลิปลำคลิปลำคลิปตอนรีเนี่ย
Luck be with ye.
พูดคลิป ตีป้อม มึงอย่าลากมาดิกูจะตีป้อมเว้ยเพื่อน
An ally has been defeated.
แล้วจะเพิ่งตายหมดนะเฮ้ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been
ปาเราไปโดนหรอกไปตรงเดียวละ บินดิบินดิบินต่อเลย
Defeated. An ally has been defeated.
เอ้า
It's good to spend some time with lower folks.
วิ่งไปไหนต่อจังหวะนี้ ดักดีครับจะรออะไรอ่ะดักดีครับ
An enemy has been defeated.
ตาจะไปไหน <laughs> จะไปไหน <laughs> จะหนีไปไหน
First thrust later.
โอ้ยวิ่งวิ่ง จะหนีไปไหน
Any ladies here that need saving?
<laughs> จะหนีไปไหน
Luck be with me.
โยก
Let the dance begin.
ลามไปลามไปเมซุไปเลย ดันใครน่ะดันใครน่ะเอ้ย
An ally has been defeated.
เออกูไม่กล้าเข้าอ่ะ กลัวสุดไปอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ดันไปไหนเพื่อน ดันมึงก็ดันผิดเกิน เอามึงว่าไงมึงว่าไงผมเมนว่าไง
Thrust later.
โอเค
It's good to spend some time with lower folks.
กลางคืนละมันเริ่มแหลกแล้วทุกคน
Step thrust later. Let the dance begin. I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
แหลกมากเลยทุกคนจังหวะนี้
Luck be with me.
สวย
Any ladies
สลิมไปไหนสลิมกลับไปเนี่ย อ๋อเอาสวยมานี่มานี่มานี่
Defeated.
ไอ้บอลนี่มานี่หน่อย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill.
Whatever, I'll finish this later.
เฮ้ยกู solo Dark คนเดียวเนี่ยนะ อ้าวไหวแล้ว เฮือ
Relationships are
Your team has destroyed a tower.
สวย solo Dark ก็ได้วะ อือหือ มาก่อนเดี๋ยวเพิ่มเลือดครับทุกคน เราเรียกว่าไงเราเรียกว่าไงมันจะตายไหมอู้ว่าไงจังหวะนี้
An ally has been defeated.
เรียบ ร้อย เราเรียกกูทำเหี้ยอะไรของมันวะ <laughs> เราเรียกทำลายหน้า เออไม่จิ้มจุ่มอยู่เหรอ โอ้เราเรียกกูจบละ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Ladies here that need saving?
ดับเบิลทีม
Enemy ultimate.
เพื่อนเราตายหมดเอ้าเราติดคือโอ้โห สุดยอด
An ally has been defeated. Legendary!
ไม่ต้องใช้อันติครับไม่ต้องใช้อันติ
Your tower has been destroyed.
โอ้โห มันจับผมมาทุกคน ผมก็คิดว่าผมจะไม่ใช้อันติซะหน่อย ไม่เสือกใช้อันติไม่เสือกไม่ได้ใช้อันติ ที่แบบผมจะได้เด็ดดีละ หิวเกินไอสัตว์หิวเกิน หิวเกิน ตาย
An ally has been defeated.
หิวเกินเกินเกินหิวเกิน ตายโง่มาคือซุปเปอร์แมน เออ เฮ้ยปลาหลอกเฉยโคตรโหด ยังไม่ได้กินข้าว <laughs> หิวข้าว มึงไม่ได้อยู่ขนาดนั้นหรอ เออเกินไปบางทีอะ มาละ
Above owl.
5 คนตรงกลางครับน้อนๆรอเลี้ยวมึงไม่ไหวหรอกเพื่อน
Enemy ultimate.
มึงจะไปแบบ5 คนเลนกลางก็ไม่ได้นะบางทีอะ
Fairest lady, my lips are like,
ว่าคาเฟนี่ก่อนละเฮียน่าสนใจว่ะ
whatever, I'll finish this later.
ถ้ามันอยู่นะมันตาย
Step first, thrust later.
ไอ้ มันเล่นสปินไปด้วยอ่ะโคตรขี้โกง
An ally has been defeated.
เอาดิ
An enemy has been defeated.
สวย
Your tower has been destroyed.
เอากูเกิดก่อนนะซ่าที่มึงโดนที่มึงโดน
Your tower has been destroyed.
บินสตาร์บินไม่ขึ้นเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้เราสตาร์บินไม่ขึ้น กูเกิดแล้ว แท็กเลย ตายหมดตายหมดตายหมด มาเลย
Enemy has been defeated.
ตายหมดอะจังหวะเนี้ย
An ally
ใครก็ได้อะจังหวะเนี้ย
defeated. You have defeated an enemy.
เอายังไงเอายังไง
Shut down.
บูท เอายังไง
It's good to spend some time with lower folks.
มาพร้อม หน้าเว้ย มาดิ ประจันหน้าเลยมาดิ แอคแท็กเลย แอคแท็กเลยจะกลัวอะไร จะกลัวอะไรฮะก็แค่นี้เองตีบ้าน นี่ ท้าทายเลยดิ <laughs> จบแล้วโอ้โห กว่าจะจบแล้วทุกคน <laughs> เหนื่อยใจเลย ก็ผมก็มาเล่นกับโทรศัพท์ใหม่นะ และคนที่ MVP คนนั้นก็คือ ไททันนั่นเอง ก็วันนี้ผมก็มาอัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะ ก็ เดี๋ยวนะ ทำไมเพนมาออกของชิ้นเดียววะ แปลกๆนะทุกคน นี่ เพนเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย